ในการที่เฮาดื่มเราต้องมี limit
ค่ะ
และเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่ว่าเฮาสิเมาปันใดหรือบ่ว่าเฮาสิมักปันใดหรือชื่นชอบปันใดเฮาก็บ่สมควรที่จะไปดูถูกศักดิ์ศรีเขาหรือคุกคามคนอื่น
ต้อง ดูถูกใคร
โอ้เรื่องเค้กแมนบอมีกูรูออกมามามาเว้าว่าอันเจ้าของเล่นแบบนี้แสดงแบบนี้
อ่าใช่ใช่
ทำไมเจอเค้กแบบนี้เป็นอย่างคือทำเป็นรับบ่ได้คือไม่ว่าซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าหน้าเวทีอ่ะเราเล่นยังไง แต่ตอนที่ไม่หนาเสียหรือว่ามันมีประเด็นเนี่ย น้องที่เอามาให้อ่ะเขาเขียนมา บอกว่าให้พี่ใหม่อมโชว์ให้หน่อย
ว้าย
ณตอนนั้นอ่ะน้องอ่ะ แบบน้องแบบว่าแบบ อันต้องแบบเหมือนซี่นาอมเลยต้องอมให้เดี๋ยวนี้เหมือนแบบน้องออกคำสั่ง ไม่ก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราเล่นเกินไป ตอนนี้ตอนนี้ก็ใหม่กับให้ทนายจ้ะก็ให้ทนายเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดไปมีอีหยังอัปเดตเดี๋ยวไม่สิเบาสู้พี่สู้น้องฟังอีกรอบหนึ่ง
ก็แปลว่าตอนนี้ปล่อยให้เป็นกระบวนการของกฎหมายก่อน
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆก็คือเราก็ต้องรอให้ทางทนายออกมาพูดดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้หลายๆคนได้ติดตามกับทางทนายดีกว่า
แมนจ้ะ
อยากอยากอยากจะพูดอะไรไหมถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน้องใหม่
อ่าสำหรับเรื่องที่มันผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไม่เนี่ย คือไม่เนี่ยเป็นคนมักดื่มอยู่แล้ว
อ่า
ชอบดื่ม ชอบเฮฮาปาร์ตี้ชอบปาร์ตี้
สนุกสนุก
แต่ว่าในการที่เขาดื่มเราต้องมี limit
ค่ะ
และเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่ว่าเขาสิเมาปันใดหรือบ่ว่าเขาสิมักปันใดหรือชื่นชอบปันใดเฮาก็บ่สมควรที่จะไปดูถูกศักดิ์ศรีเขาหรือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคุกคามคนอื่นใช่
ถูกต้อง ดูถูกใคร
โอ้เรื่องเค้กแมนบอ
ยังไงบ้าง
ในในมุมของไม่เนี่ยมันก็มีแตกออกไปเนาะค่ะเนาะหมายถึงว่ามันมีคนสองฝ่าย มันมีคนออกอ่าไหมอย่างเช่นว่ามีกูรูออกมา มามาเว่าว่าอันเจ้าของเล่นแบบนี้แสดงแบบนี้
อ่าใช่ใช่
ทำไมเจอเค้กแบบนี้ เป็นอย่างคือทำเป็นรับบ่ได้แฟนคลับส่วนหนึ่งก็ว่า เป็นอย่างคือรับบ่ได้อ่าแฟนคลับส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจอ่าสำหรับไม่นี่ขอชี้แจงให้ถ้าแม่นได้บอกกับเบ้าซะเนาะค่ะเนาะ สำหรับชี้แจงสำหรับเค้กเนี่ยไม่เคยได้ดู ไม่ได้บ่อยได้ดูแหละค่ะเค้กเรื่องเค้กเรื่องหยังเนี่ยการเล่นการ entertain หน้าหน้าเวทีอะเราได้บ่อยอยู่แล้ว คือไม่ว่าซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าหน้าเวทีอะเราเล่นยังไงเรา entertain ยังไง แต่สิ่งที่ไม่ลงลึกไปก็นั่นก็คือ ตอนที่ตอนที่ไม่อ่าหนาเสียหรือว่ามันมีประเด็นเนี่ย น้องที่เอามาให้อ่ะ รอบแรกอ่ะเขาเขียนเขาเขียนมา บอกว่าให้พี่ใหม่อมโชว์ให้หน่อย
ว้าย
อ๋อมันมีข้อความไม่ดี
ใช่ มันมีข้อความไม่ดีแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบแวบแรกขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าหนูเฮ็ดไปอ่ะ ถามว่าหนูทำได้ไหมหนูทำได้ เพราะว่าเรามาสายนี้ แต่มันจะมีแบบว่า ถ้าหนูทำไปอ่ะ อ่าแฟนคลับที่เขาแบบหักเฮาหรือเด็กๆที่ดูเราอ่ะ เขาสิคิดจังไดแค่
เออ
แค่เฮาเว้าหรือเป็นคำเว้าที่ว่าเฮาเล่นนั่นน่ะเวทีมันก็แห้งไปแห้งแล้ว ถ้ามีภาพออกไปหรือมีอหย่างที่มันออกไปก็เนี่ย มันมันจะดูบ่ดี
มาดูไม่ดี
แมนไม่ก็เลยย่างหนีย่างหนีรอบสองปุ๊บน้องก็เดินมาอีก
เอาไปอีก
น้องเดินมาอีกแล้วทีนี้หนูก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้ว แต่ว่า
มีมีมีการได้ออกไมค์พูดตาตรงนั้นเลยไหมคะน้องใหม่
ก็ก็พูดแต่ว่าหนูอะแก้สถานการณ์ไปแบบเหมือนเหมือนเล่นนะคะเหมือนเล่นเพราะว่าคือณตอนนั้นอ่ะไม่ต้องเฮ็ดทุกอย่างมันผ่านไปก่อน
จ้ะ
เราก็เล่นเราก็หัวเล่นปกติ แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะน้องอ่ะ แบบน้องแบบว่าแบบ อันต้องแบบเหมือนซี่นาค่ะเหมือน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 ซี่นาแบบว่าอมเลยต้องอมให้เดี๋ยวนี้ต้องอมเดี๋ยวนี้นะเหมือนแบบน้องออกคำสั่ง แบบน้องออกคำสั่งหรอกอะน้องพยายามแบบว่าเหมือนแบบว่าต้องเฮ็ดนะต้องเฮ็ดให้
เหมือนเหมือนเราโดนคุกคามเลยเนาะ
แมนค่ะแมนแมนต้องเฮ็ดนะต้องเฮ็ดให้สินะ
เออ
แต่ว่าพอดีแบบว่าเฮาเฮาก็เลยแบบแบบแรกขึ้นมาก็เลยแบบเล่นด้านหน้าเวทีก็เลยให้เพื่อนสาวหรือว่าอ่าแก๊งแก๊งพี่ๆเนี่ย
แอล จี บี ที
แมนค่ะเล่นซอย
อ๋อ
เออ
ก็เลยโยนไปให้เพิ่นอมจังสินะ
แต่ว่าพอมันเป็นประเด็นเขามาขอโทษเราใช่ไหม
แมนค่ะอ่าทั้งทั้งร้านแล้วก็ทั้งน้องก็มาขอโทษซึ่งไม่ก็ได้คุยกันไปแล้วตอนนั้นเรา ถามว่าเรารู้สึกเรารู้สึกยังไงคือคือแบบแรกที่ไม่ที่ไม่เห็นนะไม่ได้รู้สึกอีหยัง
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเราเคยได้บ่อยอยู่แล้วเรื่องเค้กเรื่องอย่างเรื่องเล่นหน้าเวทีอันนั้นอันนี้เราได้บ่อยอยู่แล้ว
แต่แบบอยากให้มีกาลเทศะนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แมนค่ะคือแบบว่า
ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ
แมนค่ะอยากให้คิดนิดนึงว่าเอ๊ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเพิ่นเอาไปให้เพิ่นรอบแรกแล้วเพิ่นบ่เล่นน่าจะมีอีหยังสักอย่างแล้วจัง
อ่า
ก็น่าจะรู้แล้วอะไรอย่างงี้
ซี่นะ แมนค่ะ
อย่างอย่างใหม่แบบว่าเป็นสาย entertain ดังนั้นหน้าเวทีเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยไหมแบบ
ดูค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเลย
เพราะว่า ใหม่เป็นคนแบบเล่นตลกเล่นแบบไว้หัวเล่น
เอ อ
แมน
อะไรอย่างเงี้ย
คือเค้กเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูด้วยค่ะถ้าถ้าถ้าแฟนคลับถ้าแฟนคลับติดตามอ่าเพจไม่เนี่ยไม่จะถ่ายคลิปอัดลงตลอด
มีมีของอะไรที่นอกเหนือจากเค้กไหมคะ
มีจ้ะ
แปลก
มีจังสี่กับมี
โอ้
ฮะ
มาแบบนี้เลย
มาบ้าน
เออ มาเป็นรุ่นๆเลยเห
แมน
มาเป็นรุ่นเลย
รอ
แมนซึ่งมันซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับใหม่พัชรี
เออ เออเออเออ
ค่ะ
คือแบบว่ามันจิ๊บจิ๊บมากแต่ว่า
ค่ะ
เอางี้
แต่ว่าที่ไม่ลง detail เรื่องนั้นไปอ่ะคือไม่อยากให้หูว่าสิ่งที่น้องมาบังคับคนอื่นทำหรือว่า
ไม่ควร
แมนหรือว่า
มารยาททางสังคมด้วยการให้เกียรติด้วย
แมนค่ะสิ่งสิ่งที่น้องแบบว่าต้องอมนะเจ้าต้องอมมันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบชี้หน้าแล้วก็พยายามแบบแมนค่ะไม่ก็เลยว่า
บังคับเลย อย่าง
ไม่ก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราเล่นเกินไปยังสินะ
เออ อย่างอย่างแบบกรณีอย่างน้องลำไยเนาะที่โดนจะดึงลงเวทีอย่างเงี้ยเราเคยบ้างหรือเปล่าแล้ว
ใช่
เคยเจอไหมแบบแฟนคลับจะดึง
เรามีการรับมือยังไงบ้างจะดึง
แบบเราไปจับ
เออ
จะดึงให้ได้อ่ะเออจะกระชากตกจากเวที
มือแล้วแฟนคลับจะดึงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับไม้พัชรีนี่เรื่องดึงเรื่องยิกนี่เป็นเรื่องธรรมดาแฮง
มีหยิกด้วย
ยิกค่ะยิกแบบว่าแผลหนึ่งหัวกระเซ้าแผลหนึ่งมา
เออ
แผลหนึ่งหัวกระเซ้าแผลหนึ่งมาคือมันคือมันว่าอ่าเอาไห้เบิ้งนี่คือเป็นแผล
แล้วเราจัดการ
เป็น
เออ
กับมันยังไง
แมนค่ะเป็นแผล
คือเจอทุกรูปแบบ
มันมันกันบ่ได้ค่ะแต่ว่า
คือแฟนคลับเขาเล็บยาวแล้วเขาจะจับมืออะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งอะหนูเจอแบบกัด
โอ้เหรอ
ชอบมากแบบอ้าวไม่ยัง
กัดเลย
มันเที่ยว
ไม่ยังไม่ค่อยมากเจ้า
เออ
กัดเลยค่ะ
เออ
กัดเลยหรอวะกัดแล้วแล้วปุ๊บกะเขาก็ว่าเป็นอย่างบอกว่าแต่ว่าเขาก็หูว่าอ๋อเพิ่นมักแต่ว่าเพิ่นก็มีของฝากมีอย่างมาให้เฮาสินะแต่ว่าเขาก็เบิ่งเป็นกรณีไปว่า
อยาก
เพิ่นเนี่ยเมาบ่ ถ้าเกิดว่าเพิ่นนี่เมาแล้วเป็นผู้ชายแล้วทำครั้งแรกปุ๊บไม่เป็นไรแต่ถ้ามีครั้งสองครั้งสามไป
ก็น่าคิดหน่อย
เจอเลย
ก็น่าคิดหน่อย
ก็เจอแม่เลย
เอออ่ะอยากให้ใหม่บอกกับแฟนคลับแล้วก็คนที่มาทุกงานมาตามอะไรเงี้ยอยากจะฝากอะไรถึงกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ค่ะสำหรับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่มาเบิ่งคอนเสิร์ตใหม่พัชรีไม่เชื่อว่าทุกคนมาดูใหม่ อ่าทุกคนอยากมาม่วนมาสนุกสนาน ไม่เป็นคนไปมอบความสุขให้พี่ให้น้องแล้วไม่ก็สิพยายามเฮ็ดงานตรงนั้นให้ดีที่สุดถ้า ดื่มแล้วสนุกขอให้ทุกคนเก็บความสุขนั้นไปให้ได้หลายที่สุดสำหรับหน้าที่ใหม่พัชรีกสิร้องกสิเล่นกสิด่าได้กสิด่าด่าบ่ได้กับบ่ด่า
สร้างความสุขให้
ก กสิเบิ้งเป็นงานงานไปกสิพยายามมอบความสุขให้พี่น้องสุบูทุกคนกันแล้วกันค่ะ
อัปเดตคิวงานปีนี้หน่อยมา
คิวงานสำหรับ มหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งร่วมสมัยนะคะตอนนี้คิวงานปีสองห้าหกเจ็ดเต็มเรียบร้อยแล้ว เป็นความโชคดีของเจ้าของที่แบบว่าพี่น้องแฟนคลับให้การสนับสนุนและค่ะให้ไปให้กำลังใจค่ะไปเล่นอยุไซกับถ้าแมนเบาถ้าแมนเบาตอนนี้ก็เต็มทุกสนามถามว่าเฮ็ดเพลงนี่ยอดวิวทะลุบกะกะบ่ได้แบบดังเปียงปังเด้ค่ะแต่ว่าอ่าไม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพอหลังจากเฮ็ดเพลงเราแล้วปุ๊บเอามาลองเอามาลองแล้วเพื่อให้พี่น้องได้ฮู้จักเพราะว่าบางครั้งบางสนามบางคนก็ถามว่าเพลงผู้ใดบางครั้งเขาก็ต้องโปรโมทไปในโตแมนค่ะอาจจะบ่ได้ดังเปี้ยงป้างแต่ว่าไปเรื่อยๆไปได้
แต่ยอดวิวสูงนะ
แมนค่ะไปได้เรื่อยๆสำหรับไม่นี่บ่มีคำว่าเมื่อยเลยค่ะในการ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 เดินอยู่สายสายเส้นนี่เวลาพี่น้องมาถามว่าไม่เมื่อยบ่ไม่บ่ค่อยเมื่อยเลยมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ
เหมือนเดือนที่แล้วปล่อยไป
มันเหมือนแบบว่า อ่าเป็นโตของเฮาเลยไหมคะเวลาเหตุงานเฮากับแบบดีดโตขึ้นมาแบบใช่ค่ะมันมันมันจะมาอัตโนมัติเลยไม่นะคะกับขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่น้องสุขุทุกคนและก็ขอบคุณที่รักผู้หญิงคนนี้ขอบคุณที่ทุกคนมองลึก
เต็มที่
มองลึกมากกว่าที่เห็นในการแสดงด้านหน้าเวทีแบบบางคนแบบว่าไม่เห็นหน้าเวทีแต่ยังแบบว่าเอ้าไม่พัฒนายังสี่บัตรอยู่ใต้เวทีก็เป็นยังสี่ประมาณนี้ค่ะขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องที่คอย support แต่แต่หูจักกันที่แรกจนอ่าพี่น้องแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่และก็เจ้าภาพทุกๆท่านขอบคุณที่หักทีมงานใหม่พัชรีค่ะ ขอบคุณค่ะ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  ขอบคุณค่ะ
อาถ่ายภาพนิ่ง